เดินโชว์วันนี้ครึ่งองค์นึงก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็ทองแดงรมดำหน้ากากฝาบาทนะครับ แล้วก็หน้ากากฝาบาท นะครับ แล้วก็เป็นทองแดงรมดำนะเต็มองค์ แล้วก็ทองแดง นะครับลงยาจีวรแล้วก็กระไหล่ทองนะครับผม พระเครื่องครับก็นำมาให้ชมนะครับ แต่ละเหรียญเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญเจริญพร2นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ คุณป๋อง นะครับป๋องจัดสร้าง นะครับเหรียญสวยนะครับแกะได้เหมือนหลวงพ่อเลย มีครึ่งองค์ นะครับที่เป็นขอบเหรียญที่เป็นด้านหลัง นะครับ มี run number แล้วก็มีโค้ดชื่อพัด นะครับ มาพร้อมกล่องนะ กล่อง อยู่ในกล่องนี้เลย นะครับจะชมทีละเหรียญก่อนไล่ๆไปเรื่อยๆนี่เป็นทองแดงรมดำก็ทองแดงเฉยๆนะทองแดงเปลือย เหรียญเจริญพร2นะครับเต็มองค์ครึ่งองค์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ทองแดงนะครับ หน้ากาก กระไหลทอง นะครับหน้ากากกระไหลทอง นะครับ มีโค้ดข้างหน้าด้วยนะ โค้ดเป็นรูปศาลาทางขวา ขวามือของเรานะซ้ายมือของหลวงพ่อนะครับผม ข้างหลังก็มีเลขนะครับเลข number แล้วก็มีโค้ด นี่เป็นขอบเหรียญ นะครับ ให้ชมไปทีละเหรียญทีละเหรียญเลยนะครับมาพร้อมกล่อง นะครับกล่องเดิมๆ กล่องเดิมนี้นะครับ สองเหรียญนี้เป็นเหรียญฝาบาทนะครับ ครึ่งองค์นะครับแกะชัดนะครับหน้าหลวงพ่อ นะครับ มีโค้ด นะครับมีเบอร์อยู่ด้านหลัง นะต่อโค้ดต่อเบอร์ สวยนะครับหน้าเลี่ยม นี่ฝาบาทนะครับผม สีบรรทองกัน ก็มาพร้อมกล่อง นะครับสะดวกใจในการเล่นหานะครับ ครับเจริญพร2นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงรมดำ แกะเหมือนกันนะครับเต็มองค์นะครับ ทองแดงรมดำเต็มองค์นะครับผม แกะครั้งดีนะครับคล้ายกับเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลย นะครับเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิม ข้างหลังก็มีโค้ดมีเบอร์ นะครับมีหมายเลข อย่างนี้ขอบเหรียญ สวยนะครับ เลี่ยมทองแล้วก็ขลังนะครับ พระจะดูเด่นออกมาเที่ยว นะครับมาพร้อมกล่อง นะครับมีกล่อง นะครับเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับผม เหรียญเจริญพร2เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงเปลือยนะครับลงยาจีวรนะครับพิมพ์เต็มองค์ นะครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหลัง รายการเจริญพร2นี้ที่ร้านอวยพรพระเครื่องเช่าได้เลยนะครับไม่ต้องจอง รายการวัตถุมงคลของพระพัฒน์หลายๆรายการเปิดจองแต่ว่ายังไม่ได้เสกด้วยอะไรช้านะครับผมใจร้อน ถ้าลูกค้าท่านไหนใจร้อนก็แบบนี้เลยครับโอนตังปุ๊บส่งได้ทันที นะครับไม่ต้องรอ นะครับไม่ต้องรอเวลานานนะครับ ถ้าเป็นจองอีกหลายเดือนรายการนี้ก็หลายเดือนนะครับจองมาตั้งแต่เมษา นะครับเมษา64ตอนนี้เดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยก็จะออก นะครับออกกรกฎาสิงหาเนี่ย ฉะนั้นรอนานนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการรอนาน แนะนำอย่าจะจองนะครับ แบบเช่าไปเลยอย่างนี้ดีกว่า นะครับยอมแพงหน่อยนะครับเพราะว่าพระออกแล้วก็จะราคาบวกนะครับของคุณปองได้บวกทุกรายการอยู่แล้วล่ะ ตลาดเล่นกัน นะครับแต่ว่า นะครับมันก็ได้ห้อยเลยนะครับไม่ต้องเสียความรู้สึกรอบางคน ลูกค้ารายๆนะครับ ทนไม่ไหวขอเงินคืนเราก็คืนให้นะครับ เงินจอง แต่มันเสียความรู้สึกกันสู้แบบเช่าแบบ ได้เลยดีกว่านะครับไม่ต้องไปเสียความรู้สึกทั้งคนจองคนรับจองนะครับทั้งคนขายคนซื้อนะสบายใจ ซื้อไปเลยจบเลย นะครับ นี่ครับพิมพ์คล้ายพิมพ์ นะครับ เจริญพรนะครับของหลวงปู่ทิมนะแกะคล้ายกันมาก อีกหน่อยน่าจะเป็นเหรียญหลัก นะครับ เจริญพร2นะครับเหรียญเจริญพร2เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทอง นะครับเหรียญกระไหลทองนะครับมีตอกโค้ด นะครับ พัดคือหลวงพ่อพัดนะครับตรงสบงนะฮะ สบงด้าน หน้าสบงนะฮะอยู่ด้านหน้าเนี่ย แล้วก็ ข้างหลังก็โค้ด นะครับพัดแล้วก็เลข number และ number นะครับสีเหมือนทองเลยนะ สวย นะครับ อย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้ รายการรุ่นนี้นะครับออกแล้วไม่ต้องจองนะฮะเจริญพร2เนี่ย นะครับเหรียญสวย ท่านใดไม่อยากรอช้านะครับไม่อยากจองนะครับก็เช่าได้เลยร้านลูกค้าฝากปล่อยไว้พอสมควรนะครับมีจำนวนหนึ่ง นะครับ สามารถเช่าหาบูชาได้เลยจัดส่งได้เลยทันทีนะครับโอนตังแล้วจัดส่งได้เลย นะครับไม่ต้องไปรอนาน นะครับเหรียญนี้ก็มาพร้อมกล่อง นะครับ ทองเดิมยังอยู่ นะครับอีกหลายรายการของคุณป่องสร้างยังไม่ออกนะครับผมเหรียญเจริญพรกลางเหรียญ ราชพยัคฆ์แล้วก็เรื่องธรรมศักดิ์รอหน่อยนะฮะ เพราะหลายอย่างช่วงนี้มันโควิดด้วยแล้วก็วัดอะไรต่างๆความไม่สะดวกวัดบางทีปิดอะไรเงี้ย นะครับ โอเคนะครับวันนี้โชว์ให้ชม6เหรียญนะครับเหรียญเจริญพร2หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับถ้าสนใจติดต่อนะครับร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ